คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม 44 สส.ส้ม เจตนาเซาะกร่อน แผ่นเสียงตกร่องมาแนวเดียวกับลุงป้าติดคุกเพราะเก็บเห็ดเลยครับ 44 สส.พรรคส้ม ถูกปปช.ออกหนังสือเชิญให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา คดีร่วมลงชื่อแก้มาตรา 112 มีความผิดต่อมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง สส.พรรคส้มเขาเถียงคอเป็นเอ็น แค่แก้กฎหมายตามหน้าที่จะผิดต่อมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงได้อย่างไรกัน คำพองเทพาคำ สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาชน โพสต์ข้อความหลังได้รับหนังสือลับจากปปช.ข้องใจในความผิดของตัวเอง เป็นผู้แทนราษฎรถูกซื้อให้เป็นงูเห่าเกือบ100 ล้านไม่เอา ไม่เคยรุกเขา รุกป่า รุกลำน้ำ ไม่มีหจก.บริษัทรับเหมา ไม่มีสนามกอล์ฟทั้งของตัวเองและครอบครัว ไม่เคยล่วงละเมิดทางเพศใคร ทำงานร่วมกับเพื่อนสส.พิจารณาออกกฎหมายตามหน้าที่ แล้วมากล่าวหาว่าข้าล่วงละเมิดจริยธรรมร้ายแรง นับว่าประเสริฐอย่างยิ่งแล้วล่ะครับ ที่ไม่เป็นสสงูเห่า ไม่ล่วงละเมิดทางเพศ รุกป่า คดโกงอย่างนักการเมืองตั้งแต่ระดับท้องถิ่น ยันระดับชาติเขาทำกัน แต่อย่าเข้าใจผิดเกี่ยวกับละเมิดจริยธรรมร้ายแรงอย่างเด็ดขาด ละเมิดจริยธรรมร้ายแรงเป็นประโยคที่ปรากฏในมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ พ.ศ. 2561 ซึ่งนำมาใช้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วย ฉะนั้นมันมากกว่าการโกง ข่มขืน หรือการเป็นสสขายตัว มันเกี่ยวกับการทำหน้าที่ด้วย รัฐธรรมนูญ 2560 หรือรัฐธรรมนูญปราบโกงที่พรรคส้มกระเหี้ยนกระหือรือจะฉีกให้ได้ กำหนดให้ต้องสร้างมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นมา เพราะนักการเมืององค์กรอิสระในอดีตมีปัญหาเรื่องจริยธรรมซ้ำซาก มีอยู่2มาตราครับ มาตรา 76 วรรค 3 กพ.และองค์กรกลางบริหารงานบุคคลเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ละประเภทร่วมกันจัดทำขึ้นสำหรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐในกำกับของฝ่ายบริหาร มาตรา 219 ให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระร่วมกันกำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมสำหรับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา และคณะรัฐมนตรี มาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง แบ่งออกเป็น 4 หมวด หมวดที่สำคัญที่สุดคือหมวด 1 มาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ สาระสำคัญอยู่ในข้อ 5 ถึง 10 ดังนี้ ข้อ 5 ต้องยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ข้อ 6 ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราช อธิปไตย บูรณภาพแห่งอาณาเขต และเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตย เกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติ ความมั่นคงของรัฐ และความสงบเรียบร้อยของประชาชน ข้อ 7 ต้องถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้อ 8 ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่น หรือมีพฤติการที่รู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ข้อ 9 ต้องไม่ขอ ไม่เรียก ไม่รับ หรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดในประการที่อาจทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ และข้อ 10 ต้องไม่รับของขวัญ ของกำนัล ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด เว้นแต่เป็นการรับจากการให้โดยธรรมจรรยา และการรับที่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ระเบียบหรือข้อบังคับให้รับได้ สามีภรรยาอายุ 40 กว่า ถูกศาลลงโทษจำคุก สื่อบางสำนักตั้งชื่อคดีว่าตายายเก็บเห็ด แต่ความจริงคือไม่มีการเข้าไปเก็บเห็ดใดๆทั้งสิ้น ทั้งคู่โดนคดีเรื่องการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า และมีไม้สงวนไว้ในครอบครอง ศาลฎีกาพิพากษาว่าการกระทำความผิดของจำเลย ส่งผลกระทบต่อสภาพนิเวศทางธรรมชาติ และยากที่จะทำให้ป่าไม้ฟื้นคืนสมบูรณ์ได้ในเร็ววัน จึงถือเป็นเรื่องร้ายแรงและสั่งจำคุกทั้งคู่ทันที อย่างไรก็ตามจากการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ง่าย จึงลดโทษเหลือจำคุกคนละ 5 ปี ขณะที่เรื่องของความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติ กรมป่าไม้เรียกร้องจากผู้ต้องหาเป็นจำนวนเงิน 2,500,000 บาท ปัจจุบันทั้งคู่พ้นโทษไปแล้วครับ เพราะได้อภัยโทษ เช่นกัน สสและอดีตสสพรรคส้ม 44 คน เข้าชื่อขอแก้มาตรา 112 วันนี้มีการประโคมให้เชื่อว่าแค่แก้กฎหมายตามหน้าที่ ถึงขั้นผิดจริยธรรมร้ายแรงเลยหรือ ไม่ได้ผิดศีลห้าซะหน่อย มันไม่ใช่แค่แก้กฎหมายครับ เป้าหมายของพรรคส้มรู้ๆกันอยู่ว่าไม่ได้จบที่แก้มาตรา 112 มันมากกว่านั้น มีการอ้างว่ามาตรฐานทางจริยธรรมเป็นเรื่องเชิงอุดมการณ์นามธรรม จับต้องยาก แต่ลองไปอ่านมาตรฐานจริยธรรมให้ดีนะครับ ข้อ 5 และข้อ 6 บัญญัติไว้ชัดเจน ต้องยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราช อธิปไตย บูรณภาพแห่งอาณาเขต และเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตย เกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติ ความมั่นคงของรัฐ และความสงบเรียบร้อยของประชาชน กลับไปดูคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญ คดีพรรคก้าวไกลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์นำประเด็นแก้หรือยกเลิกมาตรา 112 ไปหาเสียงเลือกตั้ง บทบัญญัติมาตรานี้คุ้มครองมิให้ใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพที่จะส่งผลเป็นการบั่นทอนทำลายหลักการพื้นฐานของรัฐธรรมนูญ และสั่นคลอนคติรากฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของไทยที่ดำรงอยู่ให้เสื่อมทรามหรือสิ้นสลายไป จึงบัญญัติให้มีกลไกปกป้องระบอบการปกครองจากการถูกบั่นทอน บ่อนทำลายโดยใช้สิทธิเสรีภาพทางการเมืองที่เกินขอบเขตของบุคคลหรือพรรคการเมืองไว้ การที่ผู้ถูกร้องทั้งสองเสนอให้มาตรา 112 ออกจากลักษณะหนึ่งความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร เป็นการกระทำเพื่อมุ่งหวังให้ความผิดตามมาตรา 112 เป็นความผิดที่ไม่มีความสำคัญและความร้ายแรงระดับเดียวกับความผิดในหมวดของลักษณะหนึ่ง และไม่ให้ถือเป็นความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศอีกต่อไป มีเจตนามุ่งหมายที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติไทยออกจากกัน ซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐอย่างมีนัยสำคัญ การที่ผู้ถูกร้องทั้งสองเสนอแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และใช้เป็นนโยบายพรรคในการหาเสียงเลือกตั้งดังกล่าว มีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทราม หรืออ่อนแอลง นำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในที่สุด ข้อโต้แย้งของผู้ถูกร้องทั้งสองจึงฟังไม่ขึ้น ชัดไหมครับ พิธาก้าวไกล หาเสียงว่าจะแก้มาตรา 112 44 สส.พรรคส้ม ร่วมลงชื่อแก้มาตรา 112 หากปปช.ชี้มูลว่า 44 สส.มีความผิด เรื่องจะถูกส่งต่อไปยังศาลฎีกา โทษหนักมาก เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่เกิน 10 ปี ไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งใดๆทางการเมือง